พระธรรมโยนาบทที่สี่ โยนาไม่พอใจ แต่เหตุการณ์นี้ไม่เป็นที่พอใจโยนาอย่างยิ่ง และท่านโกรธ ท่านจึงอธิษฐานต่อพระยาเวห์ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ เมื่อข้าพระองค์ยังอยู่ในประเทศของข้าพระองค์ ข้าพระองค์พูดแล้วว่าจะเป็นเช่นนี้ไม่ใช่หรือ นี่เป็นเหตุให้ข้าพระองค์รีบหนีไปเมืองทาชิต เพราะข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระคุณและพระกรุณา เรียวช้าและบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคง และเปลี่ยนพระทัยไม่ลงโทษ ข้าแต่พระยาเวห์ เพราะฉะนั้นเวลานี้ขอพระองค์ทรงเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเสีย เพราะว่าข้าพระองค์ตายเสียก็ดีกว่าอยู่ และพระยาเวห์ตรัสว่าการที่เจ้าโกรธเช่นนี้ดีแล้วหรือ และโยนาก็ออกไปนอกเมือง นั่งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองนั้น และท่านได้ทำเพิงไว้สำหรับตัวท่านเองที่นั่น ท่านนั่งอยู่ใต้ร่มเพิง คอยดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเมืองนั้น และพระยาเวห์พระเจ้าทรงกำหนดให้ต้นละหุ่งต้นหนึ่งงอกขึ้นมาเหนือโยนา ให้เป็นที่กำบังศีรษะของท่าน เพื่อบรรเทาความร้อนรุ่ม ดังนั้นโยนาจึงมีความยินดีอย่างยิ่งเรื่องต้นละหุ่งนั้น แต่ในเช้าวันรุ่งขึ้น พระเจ้าทรงกำหนดให้หนอนตัวหนึ่งมากัดกินต้นละหุ่งต้นนั้น จนมันเหี่ยวไป เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว พระเจ้าทรงกำหนดให้ลมตะวันออกที่ร้อนผากพัดมา และแสงแดดก็แผดลงบนศีรษะของโยนา จนท่านอ่อนเพลียไป และท่านก็ทูลขอว่าให้ท่านตายเสียเถิด ท่านว่าข้าตายเสียก็ดีกว่าอยู่ โยนาถูกตำหนิ แต่พระเจ้าตรัสกับโยนาว่าที่เจ้าโกรธเพราะว่าต้นละหุ่งนั้นดีแล้วหรือ ท่านทูลว่าที่ข้าพระองค์โกรธถึงอยากตายนี้ก็ดีแล้วพระเจ้าค่ะ และพระยาเวห์ตรัสว่าเจ้าห่วงต้นไม้ซึ่งเจ้าไม่ได้ลงแรงปลูกและไม่ได้ทำให้มันเจริญ มันงอกเจริญขึ้นในคืนเดียว แล้วก็ตายไปในคืนเดียว ไม่สมควรหรือที่เราจะห่วงใยนีนาเวนครใหญ่นั้น ซึ่งมีพลเมืองมากกว่าแสนสองหมื่นคน ผู้ไม่ทราบว่าข้างไหนมือขวา ข้างไหนมือซ้าย และมีสัตว์เลี้ยงจำนวนมากด้วย